ครับสวัสดีครับวันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับที่ อีซูซุ คิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองหาง่ายครับจะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันนั่นเองแล้วก็โชว์รูมของ อีซูซุ คิงยนต์จะอยู่ติดถนนใหญ่ด้วยโดยถนนหลักที่พี่ต่ายอยู่นะครับก็จะเป็นถนนเส้นบุรีรัมย์นางรองวันนี้นะครับวันที่เราพบกันก็จะตรงกับวันหยุดนั่นเองเป็นวันอาทิตย์ที่ 24 มกราคม พ.ศ. 2564 เอาแล้ววันนี้หัวร้านมาทำอะไรวันหยุด <laughs> ตอนแรกก็พี่ต่ายจะไปนานะครับแต่จะมีรถคันหนึ่งคันของน้องเหมียวเป็นที่ปรึกษาการขายใหม่นะครับที่มาอยู่กับพี่ต่ายแล้วแหละนะครับพอดีน้องมีปล่อยรถอย่างหนึ่งคันก็คันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่แต่งสวยมากๆพอดีเมื่อวานพี่ต่ายกลับมาจากหาลูกค้าก็เย็นแล้วขี้เกียจถ่ายเดี๋ยววันพรุ่งนี้จะไปนาละ แจ้งพี่รปภ.ไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยว ตี 5:30จะมานะ <laughs> ถ่ายเสร็จแล้วค่อยเตลิดไปนาไปเป็นรุ่นไหนเดี๋ยวเราไปดูกันพูดไปพูดมาก็นะทำเป็นเหมือนโชว์รูมตัวเอง <laughs> อยากเข้าตอนไหนก็เข้าอยากออกตอนไหนก็ออก <laughs> ไปดูกัน ก็เดี๋ยวก่อนจะดูรถนะครับเราก็ให้ดูบรรยากาศก่อนก็ต้องบอกว่านะครับโชว์รูมของ อีซูซุ คิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองนะครับ บรรยากาศตอนกลางคืนนี่ก็ถือว่าสวยงามมากๆเวลาที่เราจอดรถโชว์นะครับแล้วเปิดไฟโชว์เนี่ยจะเห็นรถทุกคันได้ชัดเจนเลยทีเดียว โดยเฉพาะโดดเด่นมากนะครับเจ้า V-Cross 3.0M ตัวนี้ สวยครับสวย ให้ดูก่อนนิดนึงนะ เพื่อบางคนที่ไม่เคยเห็นโอเคแหละคงไม่มีใครมาโชว์รูมรถตอนตี 4 ตี 5หรอกก็อาจจะมีคนสงสัยเอ้ยโชว์รูมรถตอนกลางคืนเขาเป็นยังไงพี่ต่ายนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลย ของพี่ต่ายก็จะมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนะครับพร้อมกล้องวงจรปิด ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัย ทีนี้เรามาดูรถของเรากันบ้างนะครับ ก็ต้องบอกว่าอันนี้ก็ถ่ายตอน ยังไม่สว่างเนาะก็ตอนนี้ก็เกือบ6 โมงแล้วแต่ยังไม่แจ้ง เรามาดูกันคันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่พิเศษมากๆตอนแรกพี่ต่ายเข้าใจว่าเฮ้ยเจ้าตัวนี้เขาเป็นเจ้าตัวเกรดS นะครับเจ้าตัวเกรด S เกียร์ธรรมดานะเอาจริงให้มาดูกระจังหน้าเฮ้ยทำไมมันเป็นโครเมียมอีกวะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ครับเดี๋ยวพี่ต่ายมาเฉลยเลยละกันคันนี้ที่เราเห็นนะครับของน้องเขาเนี่ยจะเป็นของอันนี้เป็นของพี่เหมียวนะของพี่เหมียวน้องเหมียวนั่นแหละพี่ต่ายจะเรียกน้องเหมียวนะครับเป็น SC ใหม่ของพี่ต่ายก็คันนี้จะเป็นเจ้าตัว Cab 4 1.9 เกรด S เกียร์อัตโนมัตินะ คือรุ่นนี้เขาจะมีให้เลือกทั้งเกียร์อัตโนมัติและเกียร์ธรรมดานั่นเองเกียร์ธรรมดาเนี่ย 686,000 บาทในส่วนของเจ้าตัวเกียร์อัตโนมัตินะครับก็จะอยู่ที่ 21,000 บาท ก็ต่างกันนิดนึงไหม30,000 กว่าบาทก็เลือกเอานะครับ แต่ก็ต้องบอกเลยว่าถ้าใครเลือกเจ้าเกียร์อัตโนมัติก็ถือว่า คุ้มมากๆนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวเกียร์อัตโนมัติเนี่ยระบบความปลอดภัยเขามาเหมือนกับเจ้าพวกตัว เกียร์ออโต้ยกสูงเลย อันเดียวกันแหละเกียร์อัตโนมัติเกียร์ออโต้นะครับ ก็คือจะมาพร้อมกับเขาเรียกว่ายังไงระบบช่วยควบคุมการทรงตัวออกตัวในทางลื่น ออกตัวในทางลาดชัน ลงทางลาดชันมีมาให้ แต่ว่าเขาแตกต่างจากพวกตัวยกสูงก็คือเขาไม่มีตัว cruise แค่นั้นเองนะครับ ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าราคาเขาแค่นี้ก็ถือว่าเราได้กำไรอยู่แล้ว ถุงลมนิรภัยคู่หน้านะครับเบรก ABS มีมาให้ คันนี้นะครับโดยปกติแล้วเจ้าตัวเกรด S นะครับกระจังหน้าของเขาเนี่ยก็จะเป็นสีเทาดำนั่นเองครับแต่ว่าคันนี้นะครับทางลูกค้าก็มีการสั่งเอ้ยน้องเหมียวนะครับเอากระจังหน้างามๆมาหน่อยก็จัดไปนะครับกระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมโลโก้อีซูซุสีโครเมียมเห็นไหมครับเนี่ย แต่ตัวนี้จะเป็นสีเทาเหมือนเดิมนะเป็นโครเมียม คันนี้เขาไปทำอะไรมาบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูแล้วกันไฟหน้าของเจ้าตัวเกรด S นะครับก็ตามที่เราเห็นเลยกล้องอาจจะสะท้อนนิดนึงนะเจอแสงไม่ได้โทรศัพท์พี่ต่ายนะครับจะขึ้นจุดทันทีไฟหน้าของเขาก็จะเป็นไฟแบบ multi-reflector หรือว่าไฟแบบฮาโลเจนนั่นเองนะครับนี่ เป็นหลอดไฮโดรเจนแต่ว่าเป็นไฟตาเพชร ครับก็จะเป็นแบบนี้แสงของเขาก็จะออกเหลืองๆไหมเหลืองๆเนี่ยแต่ก็ดีนะเราเห็นถนนได้ชัดเจนเนี่ยแสงก็จะเป็นประมาณเนี้ย เนี่ย ครับไฟเลี้ยวก็จะอยู่ด้านล่างนั่นเองไฟหรี่ก็อยู่ในโคมไฟหน้านะครับไฟเลี้ยวที่เขาเรียกว่ายังไงที่อยู่ด้านข้างนะครับตัวนี้เจ้าตัวเกรด S นะครับเขาจะไม่ได้อยู่ที่กระจกเขาจะมาอยู่ที่ด้านข้างนะครับตรงข้างๆแก้มฝากระโปรงนั่นเองคันนี้ไปทำอะไรมาก็ต้องบอกว่าคันนี้นะครับเขามีการจัดทรงมาครับก็โหลดลงไปหน้า2นิ้วเอ้ยหลังนี่น่าจะ4ไหม หน้า2หลัง4เลยจริงๆตัวนี้ ดูทรงแล้วไม่ใช่หลัง3ครับคันนี้ก็จะมีการโหลดหน้า2หลัง3นั่นเองก็จัดทรงจะเป็นแบบไหนแม็กก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นแม็กซิ่งขนาด18นิ้วเลยเขาเรียกว่าไอตัวลายวิวไหมตัวเนี้ย ครับสวยมากๆโดยเบอร์ยางหน้านะครับก็จะเป็น2 4 5 4 5 18นั่นเองจัดทรงลงมา2นิ้วใช้สตัดปรับเกลียวนะครับตัวนี้ไม่ได้มีการตัดสปริงอะไรทั้งนั้นถอดชุดโหลดออกปุ๊บเหมือนเดิมเลย แล้วก็พวกเขาเรียกว่าปลอกกันสั่นนะครับน็อตสีอะไรก็มีให้เรียบร้อย เจ้าตัวเกรด S Auto นะครับมองโดยรวมด้านนอกก็เหมือนตัวเกรด S เกียร์ธรรมดานั่นแหละ กระจกเนี่ยเราสามารถพับได้เลยนะ เนี่ย มือจับนะครับมือจับของเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบเขาเรียกว่าสีดำแต่ว่ามีการปิดโครเมียมให้พี่ต่ายก็ชอบแบบนี้นะสวยดี กระบะ liner นะครับ อันนี้มีแถมแต่ไม่เอา <laughs> โอ้ นะครับกระบะของเขาก็เป็นแบบชิ้นเดียวนะ อันนี้ก็คือข้อดีก็คือลดโอกาสการเกิดสนิมนั่นเอง ทีนี้เรามาดูเจ้าล้อหลังกันบ้าง เจ้าล้อหลังเบอร์ยางนะครับทีนี้จะโหลดลงมา 4 นิ้วนะครับ เบอร์ยางก็จะเป็น 275 40 18 นั่นเอง ถามว่ามีการยื่นไหม นิดหนึ่งนิดหนึ่งครับ ตามธรรมเนียมนิดหนึ่งทีนี้เรามาดูไฟท้ายกันบ้าง ไฟท้ายก็ต้องบอกโอ้สวยงามมากๆ นี่ไฟท้ายนะครับของเขาก็จะเป็นเจ้าหลอดไฮโดรเจนนั่นเอง แล้วก็กันชนท้ายนะครับเขาไม่มีมาให้ตัวนี้ก็ตามภาษาวัยรุ่นแหละถึงมีก็ถอดเชื่อเถอะ แล้วก็ไฟส่องป้ายทะเบียนนะครับ อันนี้เราก็เพิ่งมีโอกาสได้เห็นกัน อาจจะไม่ชัดนิดนึงนะ มือจับนะครับเขาจะเป็นสีดำแต่ว่าอันนี้มีการติดโครเมียมให้ก็ถือว่าสวยมากๆ แล้วก็ฝาท้ายนะครับมีน้ำหนักเบาแต่ว่ามีความแข็งแรงทนทานสามารถใช้งานได้จริงๆ เป็นแบบนี้เลยสำหรับใครที่ชอบนะครับ สวยครับสวยสวยถ้าต่ายตอนกลางวันสวยกว่านี้อีกแต่ว่าหัวลานรีบไง ทีนี้เรามาดูภายในเจ้าเกรด S กันบ้าง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เนี่ยชอบลืมปลดล็อกประตูทุกทีเลย นี่ มีหอดผ้าห่มไหม <laughs> อันนี้ลูกค้าจองในงานนะครับ เวลาที่จองในงานอะไรเงี้ยก็จะมีเฮ้ยจองวันนี้ไหมพี่แถมผ้าห่มนะอะไรอย่างเงี้ยหน้าหนาว แต่ก็จะหมดหนาวแล้วล่ะเหมียวเอ้ย <laughs> เดี๋ยวพี่ต่ายเปิด ไฟหัวเก๋งนะครับ อันนี้ด้านหน้าจะไม่มีเขาจะมีตรงนี้ เนี่ย ภายในของเจ้าตัวเกรด S เขาอันนี้ถือว่าดูซะตอนกลางคืนแล้วกันเนาะ เนี่ย จะพี่ต่ายจะตั้งเปิดแฟลชยังไงฮะ ไม่เป็นไรเราก็ดูไปอย่างนี้แหละ เป็นเบาะผ้านะครับเป็นเบาะผ้า งานที่จริงมันต้องตั้งเป็นแฟลชให้มีแฟลชเนาะ ถึงจะเห็นชัด ทีนี้เรามาดูกัน เลยดีกว่าก็คือตอนกลางคืนเขาก็สวยไปอีกแบบหนึ่งแหละนี่ สำหรับคนที่อยากรู้นะครับว่าตอนคืนให้เวลาเราเปิดไฟหน้ามันเป็นยังไงภายในรถใช่ไหมครับอันนี้โอเคแหละไม่มีการโบนุ่มมาให้ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ตัวหน้าจอตอนกลางคืนเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็ต้องบอกว่ามีความสวยงามมากๆนี่ เป็นเครื่องเล่นแบบ2ดินนะนี่ เจ้าตัวแอร์เนี่ยนะครับก็เขาจะมีไฟนะครับไฟสะท้อนเนี่ยนะมีไฟให้ด้วยเนี่ย เนี่ยตอนคือเราขับรถมันจะเป็นอย่างเงี้ยแล้วไฟบอกตำแหน่งเกียร์นะครับก็จะเป็นแบบนี้บางคนบอกว่าเฮ้ยพี่ต่ายเขามีไฟตรงไหนบ้างเนี่ยก็ตำแหน่งเกียร์ PRND เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นตัวมาตรวัดของเขานะครับก็จะมาพร้อมกับหน้าจอขนาด 4.2 นิ้วพวกสัญญาณไฟเตือนตอนกลางคืนก็เห็นได้ชัดเจนเนี่ย ก็จะแบบนี้เลย ถือซะว่ารีวิวรถตอนกลางคืนได้ความแปลกประหลาดไปแบบหนึ่งแล้วกัน <laughs> ไม่ใช่ความแปลกใหม่นะแปลกประหลาด <laughs> ซึ่งไม่มีใครทำกันแต่ว่าไอหัวล้านมันขยันว่าอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็อาจจะคิด อันนี้ก็จะเป็นแผงควบคุมกระจกไฟฟ้า นะครับเนี่ย ปรับกระจกเนี่ยปรับด้วยไฟฟ้าแล้วนะไอ้เจ้าตัวกระจกมองข้างนะครับ นี่ สัญลักษณ์นะครับ ก็มีมาให้ออกตัวในทางลื่นอะไรอย่างเงี้ยก็มีมาให้ปิดเวลาไม่ต้องการให้ดับตรงไฟดงไฟแดงเปิดฝาถังน้ำมัน ไอ้ตรงนี้ฝาถัง ฝากระโปรงแต่ว่าตรงฝาถังก็ไม่มีไฟให้นะฝากระโปรงก็ไม่มีให้ ทีนี้เราไปดูเครื่องยนต์เรากันบ้าง เครื่องยนต์นะครับเจ้าเครื่องยนต์ตัวนี้ก็จะเป็นไม่ว่าจะเป็นเครื่อง 1.9 หรือว่า 3.0 เขาก็จะมีเครื่องยนต์แค่ ตัวเดียวนะครับก็จะเป็นเครื่อง 1.9 นั่นเอง ก็แต่ว่าเป็นเครื่อง 1.9 ในเจเนอเรชันที่ 2 แล้วนะเป็นเครื่องรุ่นใหม่เลย นะเดี๋ยวมาดูกัน ครับ เป็นคนที่ขี้เกียจขนาดไหนขี้เกียจแม้กระทั่งจะตัดกล้อง <laughs> เครื่องนะครับเจ้าตัวเกียร์อัตโนมัติคันนี้เป็นเครื่องยนต์ขนาด 1,900 ซีซีให้แรงม้าสูงสุดถึง 150 แรงม้านั่นเองแรงบิดของเขานะครับจะอยู่ที่ 350 นิวตันเมตร เพราะฉะนั้นนะครับการที่เขามีแรงม้าเยอะๆขนาดนี้รับรองนะครับอัตราเร่งแซงนะครับทำได้อย่างทันใจแน่นอนแล้วก็เรื่องแรงบิดนะครับก็ถือว่ามหาศาลมากๆก็350 นิวตันเมตรเนี่ยก็ 1,800 รอบถึง 2,600 รอบอะเพราะฉะนั้นคือเราไม่ต้องไปประคองรอบสามารถใช้งานได้จริง สังเกตดูแรงบิดเยอะๆเข้าออกตัวเกียร์หนึ่งเนี่ยเราไม่ต้องเหยียบคันเร่งนะแค่ปล่อยคลัตช์ค่อยๆปล่อยเฉยๆเขาก็เดี๋ยวไปของเขาเอง นะครับ นี่อ่ะโอเคเดี๋ยวพี่ต่ายจะไปตัดหญ้าที่นาแล้วตอนนี้ก็6 โมงแล้วก็ขอให้ทุกท่าน ทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนก็เดี๋ยววันนี้มีอะไรก็จะถ่ายให้ดูใหม่เนาะโอเคเดี๋ยวพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ